สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เรื่องของโครงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตดิจิตอลโทเค็นหรือจะเรียกว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวบอกว่าดิจิตอลวอลเล็ตระอุแล้วเศรษฐาปลุกรัวๆคนเห็นด้วยส่งเสียงออกมา เนื้อหาใจความนะครับมีรายงานจากผู้สื่อข่าวบอกว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเนี่ย ได้โพสต์ข้อความลง ทวิตเตอร์ เกี่ยวกับเรื่องความคืบหน้าในโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ เศรษฐาบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมทราบดีครับว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยมีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย เราในฐานะซึ่งเป็นรัฐบาลของประชาชนเนี่ยเรารับฟังทุกความเห็นนะครับเพื่อจะเอามาปรับให้ดีแล้วก็ตรงใจกับทุกคน ผมอยากจะให้เราลองนึกภาพไปด้วยกันนะครับว่าในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ย มีเงินเข้ามาในระบบ ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาท ถ้าท่านเป็นภาคอุตสาหกรรมท่านจะผลิตสินค้าขึ้นมารองรับไหมครับ จะต้องซื้อวัสดุเพื่อมาผลิตสินค้าเตรียมขายหรือไม่ครับ จะมีการจ้างคนเพิ่มไหมครับ แล้วเงินจะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของพี่น้องประชาชนเนี่ยเท่าไหร่ เราตั้งใจให้เงินเนี่ยถูกเอาไปใช้ในพื้นที่ตามบัตรประชาชนของท่านเพื่อช่วยกันพัฒนาชุมชนที่ท่านอยู่ ไม่ใช่ไปพัฒนาเมืองใหญ่แต่เพียงอย่างเดียวนะครับ ถ้าหากว่าท่านเนี่ยเห็นตรงกันกับผมและก็ชอบโครงการนี้อยู่ ท่านอย่าไปยอมให้คนอื่นที่เขาไม่เห็นด้วยโดยไม่มีเหตุผลเนี่ยมายับยั้งโครงการนี้นะครับ และขอให้ส่งเสียงบอกกับพวกเราบ้างว่าท่านเนี่ยมีความสุขและก็ดีใจที่รัฐบาลนี้ทำให้ เราเองก็อยากจะได้กำลังใจจากทุกคนเพราะพวกเราตั้งใจมาทำงานให้พี่น้องประชาชนจริงๆนะครับ นี่เป็นสิ่งที่นายเศรษฐาได้ทวิตเอาไว้นะครับแล้วก็มีรายงานว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนายเศรษฐาได้ไปพูดประเด็นเดียวกันนี้แหละครับ ในระหว่างที่ไปตรวจโรงผลิตน้ำประปาที่เทศบาลนครพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลก ไปพูดคุยเรื่องของปัญหาน้ำประปากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ